อ้าวล้างเครื่องเลย 3,000 3,500
เร่งไม่ขึ้นมันเร่งอืด
ฮะ เร่งอืด เพราะว่าเจ้าของรถมีเมียแล้วไงก็เลยเร่งอืด อ้าวจัดการเข้าโครงการอ้าวเสียงหัวฉีดเคกด้วยเนี่ยมันเนี่ย
อาจารย์บอกว่าที่อื่นเพราะว่ามีเมีย
นะเป็นนานยังอาการที่อืดเนี่ย
เออเป็นประมาณน่าจะ3-4 วันแล้วครับ
3-4 วัน
ครับพอดีเอาไปขึ้นไปเหนือมาไปเชียงรายมาครับผม ขากลับมาน่าจะเป็นแถวอุตรดิตถ์นะครับผมอยู่ดีมันก็วืดอืดวิ่งไม่ออกเลยครับ
อ๋อวิ่งไม่ออก อืดวิ่งไม่ออก
ครับ
จริงๆมัน คนยังหนุ่มอยู่รถต้องหนุ่มตามใช่ไหมนี่รถมันแก่กว่าคน
<laughs> ครับครับผม ครับ
5 ตัว มีทั้งหมดตอนนี้มันมีอยู่6 ตัว คนท้ายแนะนำให้เติมตัวใหม่ ตัวนี้
ครับ
จะนิ่มมากทีนี้คุยกับกิ๊กต้องระวังนะ
ครับ อ่าครับ ได้ครับ
แฟนได้ยินเลยนะมันเงียบอ่ะความเงียบอ่ะ
ได้ ครับผมได้ครับ
อ้าวโอเคเดี๋ยวจัดการให้
ครับขอบคุณครับ
ฟอร์จูนเนอร์หลังจากถ่าย มัน cover เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวกำลังเคลือบฝาวาล์วนะครับ เคลือบฝาวาล์วตามด้วยเติมสารเคลือบเกียร์สารเคลือบเฟืองท้าย LT1
ครับ หลังจากเข้าโครงการลดควันดำแล้วนะฮะได้เติมน้ำยาทั้ง5ตัว
ครับ ครับผม
นะครับเข้าไปที่รถแล้วเอารถไปทดสอบแล้ว
ครับ ครับผมเรียบร้อยแล้วครับผม
เป็นยังไงบ้างครับผล
จากการทดสอบนี้ก็คืออัตราเร่งดีขึ้นมากเลยครับผม
ครับ
ครับผมสมรรถภาพในการขับขี่ก็ดีขึ้นการแซงการอะไรดีขึ้นมากเลยครับครับต้องขอขอบคุณครับ
การเร่งแซงดีขึ้นครับ
ครับผม
แล้วเสียงเครื่องยนต์เป็นไงบ้างครับผม
เสียงเครื่องยนต์ก็เงียบลงครับผมโอเคครับผม
แล้วผลเป็นที่
พอใจมากครับ
พอใจนะครับแล้วนี่มาจากกรุงเทพหรือที่ไหนฮะ
ครับ มาพอดีผมอยู่กรุงเทพนะครับผมวันนี้พอดีผมมาเที่ยวมาเชียงรายแล้วก็มาแพร่แล้วก็พอดีมางานบวชอยู่บ้านเพื่อนที่ตรงตากฟ้าครับ
ครับ
ครับพอดีดูใน YouTube ก็เห็นว่าร้านใหญ่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งเขาทำเครื่องยนต์ดีเซลมานานแล้วนะครับก็เลยแวะไปใช้บริการครับผมเป็นที่พึงพอใจมากครับ
ครับ ครับ โอเคครับครับก็ต้อง
ครับ
โครงการนี้ก็ต้องให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเป็นผู้ตอบนะฮะว่าผลเป็นอย่างไรครับเมื่อผู้ใช้ประทับใจทางเราก็
ครับผม ครับผม ครับ
ยินดีด้วยครับผมแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณมากไว้ณโอกาสนี้สวัสดีครับ
ครับ ครับผม ได้ครับผมครับสวัสดีครับขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวอาจารย์ให้
สวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับก่อน นี่กลัว
เขิน
เขิน
คนเก่งเขินซะแล้ว
ขวบกว่าไปเนาะ
2 ขวบ
อ๋อ2 ขวบแล้วเหรอ
ครับผม2 ขวบแบบ3เดือน 4 เดือน
นี่ยังนั่งร้องเพลง Birthday อยู่ตรงนี้
มาจากไหน <coughs> มาจากไหนสมุทรปราการเหรอ
ค่ะ
สมุทรปราการอยู่แถวไหน
พระประแดงค่ะ
พระประแดงอ๋อพระประแดงจะมีอาจารย์ชรอาจารย์แดงที่อยู่พระประแดงอ่ะ
ต้องถามแฟน
นะครับ เดี๋ยวมีอะไรมาสอบถามเข้ามา อีกทีมหนึ่งกำลังแก้ไขรถฮอนด้าอยู่นะครับรู้สึกว่าอาการจะขั้นโคม่า สวัสดีค่ะก่อนอยากกลับบ้านหรือยังคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับอยากกลับบ้านหรือยังครับ
กลับแล้วค่ะ
อยากแล้วเหรอคะ มาจากไหนคะ
ใช่ มาจากที่นี่ค่ะ
มาจากสมุทรปราการค่ะ บอกสิลูกบอกสิบอกสินิ้วเนี่ยบอก
เมื่อกี้
มาจากมาจ
เขาบอกมาจากไหนนะ
สมุทรปราการมาจาก
ารค่ะ
สมุทรปราการเหรอครับ
ค่ะ
ที่อู่ลุงใหญ่สนุกไหม
หนูค่ะ
อยากอยู่นี่ป่ะ
แต่ไม่อยู่ค่ะ
ครับความน่ารักของเด็กๆนะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับเรียบร้อยยังทดสอบ ครับ รู้สึกว่าจะเป็น ขาประจำที่ใหญ่ยนต์แล้วนะ <laughs> เดินทางปลอดภัยครับน่าจะรถติดนะฮะ สมุทรปราการ